ครับ สวัสดีครับ ผมแสนสถานนะครับ ดอกเหมยนะครับผม
กระแสสิ้นลงไปแล้วนะคะสำหรับงานขึ้นบ้านใหม่ของเราสองคนก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะกับขอบพระคุณสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะหมู่พวกเพื่อนฝูงที่มาร่วมในงาน
ครับผม ครับ
แต่สิให้เว้าแบบว่า เว้าออกไปเลยนี่คือไล่ซื้อนี่คือให้ได้ว่าแขกหลายแห้งจนจำบ่เบิดเพราะฉะนั้นแล้วขออนุญาต list เป็นรายชื่อมาเลย ว่ามีผู้ใดแน่นะคะ
อ่ะ เดี๋ยวก่อนสื่อรีดเป็นไล่สื่อขอขอบคุณทาง พี่น้องทางบ้านก่อนได้บ่ขอบคุณผู้ที่มาซอยการซอยงาน ขอบคุณ ทางอีพออีเมียทุกๆท่าน
เออ
นะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับ แม่ยุพอนิดพอถึงแม่แดงนะครับ ผมขอบคุณนะครับ ญาติพี่น้องนะครับ ทั้งสองฝ่ายทั้งทางบ้านผมทั้งบ้านดอกเหมยนะครับ ผมที่มาร่วมงานมารับประทานร่วมรับประทานอาหารมาร่วมแสดงความยินดีนะครับ ผมกับผมสองคนด้วยนะครับ ผมแล้วก็นะครับ ขอบคุณแขกทางไกลทางไกลนะครับ ที่เดินทางมา แสดงความยินดีกับผมกับดอกเหมยนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับบ่ว่าจะเป็นแม่ครัวนะครับ แม่ครัวนำโดยประจุมนะครับ ผมนำทีมจากทางบ้านหนองมะเขือนะครับ ผมมา ทำกับข้าวซอยการซอยงานนะครับเวทด้านเวทีเครื่องเสียงนะครับบ่ได้ เสียเงินจักบาทนะครับ ไอ้เก่งสอนานะครับ ผมเก่งทอร์นาโดชัยภูมินะครับ ผมเป็นเวทีเครื่องเสียงประจำของดอกเหมยเองนะครับผม
แมนค่ะขอบคุณสำหรับวงอารีนาแบนด์นะคะ
ที่
น้องนางแดนเซอร์ที่มาช่วย
ดอกเหมยแดนนะครับผม
แมนว่ามีค่าตั๋วจักบาทนี่เป็นรายชื่อ
ครับผม
นะคะ ที่มาซอยการซอยงานของทีมงานเฮา
นะครับแล้วก็ขอบคุณน้าใหญ่น้าแดงนะครับ ที่นำอาหารทะเลนะครับ ผมมา ทำบุญเลี้ยงพระสงฆ์ภายในงานอีกนะครับ
แมนค่ะหน้าแดงเดินทางมาไกลแล้วไม่เห็นต้องกินให้พร้อม
มาเฮ็ดกับข้าวอีกนะครับ
โอ้
โอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับผม
ย ดีใจหลายๆนะคะ
นะครับ แล้วก็จะขอบคุณนะครับ ผู้ที่มามอบของชำร่วยให้กับเราอีกนี่ฮะยับเข้ามาไกลๆมาตามมานะครับนี่นะครับ ผมมามอบของชำร่วยนะครับ โอ้หลายแห้งเลยบนพี่น้อง สางเฮี้ยนอีกหลังหนึ่งเอาไปไว้เรื่อยๆนะครับ ผม หลายแห้งนะครับบ่เว้นสิเป็นกระเช้าแบนนะครับบ่เว้นสิเป็นพัดลมนะครับบ่เว้นสิเป็น ทางด้านกรอบรูปนะครับ ตางๆหลายอย่างนะครับให้ดอกเมยว่าเป็นของผู้ใดเนี่ยให้ดอกเมยเอ่ยสื่อเอ่ยน้ำ
โอ้หลายอ่ย่าง ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับท่านสจวินัยเอ้ยท่านนายกวินัย
นายกวินัย
นะคะนายกเทศบาลเทศมนตรี
นายกเทศบาลตำบลหนองปือเทศบาลตำบลหนองปือ
ค่ะตำบลหนองปือชลบุรีนะคะแล้วก็ท่านสจแม่น
ครับผม พัทยานะครับขอบคุณด้วยนะครับ
นะคะพัทยา นะคะแล้วก็คุณพ่อบุญทรงตัวแทนของน้องตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะคะแล้วก็
ครับผม
สำหรับ ประธานในงานที่มามื้อนั้นก็บ่ว่าสิเป็นเฮียหมูหยอง
เฮียเล่ประธานห้าง
เฮียเล่
ไอประธานห้าง
ค่ะ
เสียตีพัทยาเจเอียง น้องเอเจจอยซอไส้ นะครับผม แล้วก็
นะคะพร้อมด้วยพี่ๆนะคะที่เดินทางมากะ อาทิเช่นมี ประธานในพิธีผู้หนึ่ง
ผู้ใหญ่ประสิทธิ์กล่าวเปิดการเปิดงานนำ
แมนค่ะแล้วก็พี่บอสจีเทคนะคะพี่ชายหนูเองนะคะ แล้วก็ มอมนะคะเป็น
พระน้องชาย
พระน้องชายของดอกเหมยเอง
ครับอยู่วัดบ้านหัวดงวัดป่าบ้านหัวดงนะครับ
แมนค่ะแล้วก็ผู้ที่มา เป็นพระสงฆ์องค์ประธานนั่นก็คือ
หลวงนาทัศน์ หลวงนาทัศน์นะครับ
ค่ะหลวงนาทัศ
หลวงนาทัศน์นะครับผม
น์นะคะ พร้อมด้วย ลุงอ้วนพี่ต้าซามูไรค่ะน้องมอสกาฬสินธุ์น้องออยพี่ละนะคะเจเอ
บอรถตู้
นะคะ
จากกรุงเทพผู้
แมนค่ะเบาะรถตู้จากกรุงเทพ
ดอกเมยกับพี่เฮ็ดแล้วรถตู้คันใหม่ผู้ใดอยากได้เบาะ
รถตู้ VIP แล้วก็
รถตู้ VIP
ระบบแต่ง
ครบเซตนะครับผม
ครบเครื่อง แล้วก็ ยายแดง
ตาสาร
ตาสาร
เสียบิ๊กเจโบ๊ทสี่แยกไฟแดง
นะคะเสียบิ๊กเจโบ๊ทสีแยกไฟแดง
นุกนิกน้องกระตอมน้องแนนน้องก้าวนะครับน้องตุ้ยนุ้ยชาแนลนะครับแม่กิฟแม่ต้อมด้วยนะครับผมบ้านฮัก ตุ้ยนุ้ยนะครับผม
เจ๊แพทคนสวย
หลัก เจแพทนะครับ
เสียเล็กเจ๊เปียว
เจเปียวเจ้าภาพงานวันที่30สิฮอดนี่นะครับ 30มีนานะครับผม
แม่นค่ะ พี่เปรมสแบงบินพร้อมครอบครัว
พี่เปรม สแบงบินนะครับค่ายเพลงอัดเสียงอยู่เมืองพ้นเท่านี้แหละนะครับผม
แม่นค่ะ
แล้วก็ผู้ใดอีก
น้องเต้ค่ะน้อง
น้องเต้ทวีศักดิ์ชัยเลิศนะครับหมอลำไส้ลำคูกระดอกเหมยแล้วก็น้องโฟมนะครับผม
หมอปลาอีสาน
หมอปลาอีสาน
แม่คิดบ้านผือย่ายต่อโคกเปียย่ายหนูนะคะที่เดินทางมานะครับ แล้วกับแม่แดงน้องยุ่งยิ่งนะคะพี่ห้องป่องชาแนล
แม่แดงน้องยุ่งยิ่งอีกนะครับ และครอบครัวนะครับทุก
ค่ะท่านผู้กองเค
อำเภอพลนะครับ
พร้อมครอบครัวนะคะ
บาวอุดรสาวอุดร
บาวอุดรสาวอุดร
พี่หนึ่งโปรดิวเซอร์หนึ่งนะครับผม แม่แบงค์แม่ตามผู้จัดการดอกเหมยนะครับผม
ค่ะ
พี่โบและภรรยานะครับผมเพิ่นได้นำผ้าห่มมามอบให้นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็อาเก๋น้องเฟิร์นนะครับ
คุณอาหนูเองนะคะ
ไมเคิลนะครับ เสี่ยบิ๊กนะครับผู้รับเหมาก่อสร้างบ้านหลังนี้ด้วยนะครับพี่ยศพินโยและภรรยานะครับผม
พี่ปอบดำ
พี่ปอบดำไอต้นฮักอีกนะครับแล้วก็ มีอีกบ่หลายอยู่เด้ ผู้เธอเอาซ่องมาให้ก็มีก็หลายเขาจำบ่
ย่างเสิร์ฟน่ากินจนว่าขาหลากน้องกล้วยพี่อ้วน
ครับผม น้องกล้วยพี่อ้วนอีกนะครับผมเซียเอสอีกฮอนลี น้องกับมาซอยอีกโอ้หลายคนนะครับ
แม่นค่ะ
เสียมาดการยางก็เอาไฟมาขึ้นให้น้องนางแดนเซอร์วงดอกเหมยกับมาซอยกันทำหน้าที่บนเวที
ระบบไฟ
entertain เต้นรับแขกทุกๆท่านโอ้เป็นหน้าเป็นตา
แม่นค่ะ ลุงออดประไซ
นะครับลุงออดปาไส้มอบเงินจำนวนเงิน20,000ซอยการซอยงานอีกนะครับผมแขกทุกๆท่านนะครับผมที่มาร่วมการร่วมงานบ่ว่าจะเป็นผู้ใส่ซ่องก็ดีละนะครับขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับผม นะครับ
แต่ว่ามื้อนั้นเฮาบ่ได้มีซองแจกได้หาซองกันจระวันเลย
บ่ได้มีแต่บอกกันบ่ได้แบบว่า มาแสดงความยินดีบ่ได้แจกซองเด้อบ่ได้อันนี้เด้อนะครับ
แต่ว่าถ้าสิเว้าไปแล้วเว้าจากใจจริงกัน เงินซองก็ support เฮาได้หลาย
<laughs> นะครับและก็ขอบพระคุณนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามเพจดอกเหมยและแสนสถานนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับผมที่เขามารับชมนะครับผมที่เขามาแสดงความยินดีคอมเมนต์ต่างๆนานานะครับผม
แม่นค่ะ อันนี้ก็เป็นการ support ให้เฮามีกำลั่งแรงใจนะคะสู้ต่อไป
ใช นะครับแมนสู้ครับผม
นะคะทำให้เรามีทั้งมีงานรีวิวเข้ามาด้วยนะคะจากยอดดูคลิปจากยอดไลค์ยอดแชร์ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนำนะคะแล้วก็ผู้จ้างการจ้างงานดอกไม้พร้อม
ใช่เยอะแยะนะครับผม ครับผม ครับผม นะครับ
ถ้าเวลาไปล่ำมองงานมองนี้มีแต่คนมาทักมาเอิ้นหา
แมนครับ เจ้าภาพทุกๆท่านนะครับผม งานจองปีหน้าอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนไก่ให้เบิ้งของขวัญมากจากกล่องมาเบิ้งของขวัญนะครับโอ้ยหลายแห้งนะครับนี่ของตุยนุยชาแนลนี่เรียกสำเภาแล้วก็อันนี้เด้เสียสิงซอมดอีก
เสียสิงสอบหมด
ซอมดน้องกี้อีก
อันนี้ก็เดินทางมาตั้งแต่ขอนแก่น
แมนนะครับ
นะคะ
อาจจะจดบ่เบิดขาดตกบกพร่องบางใดต้องขอประทานโทษขอประทานอภัยน้ำเด้อนะครับ
นี่เด้นี่เด้ นี่เด้จดไว้อยู่
นะครับผมจดไว้อยู่ลืมอ่านเนาะ นะครับโอ้หลายคนหลายคนนะครับเพราะว่าจะเป็นของชำรวยบางทีมันหลายนะครับเขาก็จำบ่ได้เนาะว่าเป็นของผู้ใดแน่นะครับ
อันสลับ ไอไปในห้องได้เด้ออันเนี้ยไป
อันเดเราดองเอาเราดองมาโซ่ว่าให้ใส่น้ำดอกมันสิเมา
ในห้อง
นะครับ นี่นะครับผมอันนี้ก็ดูของพี่บอสนะครับผมของพี่บอสหลายนะครับบอสจะเป็นกรอบรูปกรอบมังกรนะครับกรอบ
ไล่อะไรอย่าง
ปลาคาร์ฟนะครับกรอบรูปหลวงปู่คูณนะครับกรอบรูปพระเจ้าอยู่หัวนะครับนี่นะครับรัชกาลที่9นะครับรัชกาลที่5นะครับ อันนี้ก็
เสด็จปู่ร5
เสด็จปู่ร5นะครับอันนี้ก็เป็นโอ้หลายนะครับอันนี้ก็พระ นี่พระยังพระ เหมยพายังก็พระศรี ยังโคมดำบ่ จังหวัดพะเยานี่เห็นบ่นี่
พระเจ้าต้นหลวงพระศรี
หลายนะครับอยู่นี่ก็หลายนี่ครับรูป
โคมดำ
นะครับแล้วก็พัดลมจากอาจารย์ท่านห่างอีกนะครับนี่ลมเย็นเป็นสุขนะครับผมนาฬิกาจากพี่แบงอีกนี่มาเบิ้งนี่นาฬิกาพัดลมจากไอ้ประธานห่างกับเสียตี ชอ นี่อีกนี่ครับโอ้เยอะแยะมากมายนะครับอาเก๊ก็ให้เครื่องดูดฝุ่นมากนะครับผม
เล่าสิว่าข่อยเป็นคนสกปรกตัวอาข่อยเล่าหู
นะครับ แล้วก็กรอบรูปนี่จากน้องไส้อีกนะครับเสียบิ๊กสี่แยกนะครับนี่พระแก้วมรกตนะครับแล้วก็มีอีกนะครับผม
เจอดอกไม้จากพี่เปรม
จากพระน้องชายอีกนะครับผมช่อดอกไม้ก็จากพี่เปรมสแบงบินนะครับผมโอ้หลายนะครับ น้องยุ่งยิ่งกะมีศาสตร์มีเสียมาให้อีกแล้วก็กรอบรูปอีกโอ้ยขอบคุณหลายๆมา
มาไงจากพี่บอส ขี่มาหาการหางาน
ครับผมนะครับถ้าเอ่ยสื่อเอ่ยน้ำนะครับเหมื่อย
หลวงพ่อโต
มานี่ถ้าเอ่ยสื่อเอ่ยน้ำเนาะถ้าเอ่ยสื่อเอ่ยน้ำนะครับ บ่ผิดพลาดประการใดบ่ได้
บ่ทั่วบ่ถึงถ้าเกิดว่า
บ่ถึง
บางเทื่อมีการขาดตกบกพร่องขาดตกบกหล่น
บ่ว่าสิเป็นแม่ต้อม
ค่ะ
ก็ลืมถ่ายรูปบ่เห็นรูปบ่ได้เอาลง
แม่ต้อมแม่กิบอ่ะ ถ่ายไว้อยู่ในยุ้ยเครื่องข่อยหรือเปล่า
บ่เห็นได้ลงแต่แม่กิฟแต่เครื่องของแม่ต้อมคือบ่เห็นสันเด
เดี๋ยวเขาจะค่อยๆทยอยหารูปลงย้อนหลัง
นะครับก็ขอบคุณนะครับผม กะนะครับกะ ขอบพระคุณมากๆนะครับผมแขกไปใครมาถ้าเราสองคนดูแลไม่ทั่วถึงก็ขอโทษขอประทานอภัยนะครับแขก
งานหน้ายังมีอีก
ทุกๆท่านนะครับผมงานหนากันนะ ดู
งานหน้ายังมีอีก
บ่มีคือเก่าหลายงานแห้งตอนนี้
บ่หมายถึงงานเจ้าของงานหน้ามีอีกอยู่เดี๋ยวสิได้ข่าวเพิ่นมาอีกอยู่
นะครับ ครับผม
วันนี้สิได้ไปจัดอยู่ขอนแก่นพุ่นล่ะบัดนี้
แมนครับผมเร็วๆนี้นะครับได้รอฟังข่าวดีทั้งสิเป็นงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ของ เข้าสองคนอีกนะครับผม
มื้อนั้นก็มีคนมาถาม
ว่า
แขกผู้ใหญ่เพิ่นมาถามอยู่ 2-3 โต๊ะ มื้อใดสิแต่งกันเพิ่นว่า
สิแต่งเร็วๆนี้นะ สีก่อนตอนนี้
สำหรับดอกไม้ก็ อาจจะได้แต่งเร็วๆนะคะแต่ว่าอาจจะบ่ได้แต่งกับผู้นี้อาจจะได้แต่งกับผู้อื่น
เบาแต่จังสี่แล้วมึงเลยบ่ได้แต่งจักเทีย
เอาบอกก่อน
มันเบาดูเขา
<laughs> มีน้อยใจ
นะครับผม นะครับอ่ะนะครับเอาผ่านจากเรียงไหลสาราเมื่อกี้แล้วนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับผมที่มาร่วมแสดงขอกล่าวอีกครั้งเนาะมาร่วมแสดงความยินดีกับเราสองคนนะครับผม
ค่ะ แขกที่มาในงานมื้อนั้นดอกไม้ขออำนวยอวยชัยให้ทุกๆท่านค่ะสุขีสุขังมั่งมีเงินทองคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองเงินไหลนองทองไหลมาสุขภาพพลานามัยแข็งแรงแข็งแรงคิดปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปองสุขสมหวังค่ะสุขเสมอมันเสมอมั่นเครือแก่
นะครับทุกๆท่าน ครับผม
ถ้าเกิดว่าอยากให้ลูกแพ้ให้มางานดอกไม้กับแสนสถานดู
นะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ